สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฝ่าย service ครับ มีอัลติสเข้ามาใหม่หลายคันนะมี HRV เข้ามาใหม่ด้วยนะ คันนี้ไมล์ประมาณหลักหมื่นอ่ะ60,000อะไรประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะรถมือ 2 สักคันนะครับเพชรยนต์ตอนนี้มีเพียบเลยนะทยอยเข้ามาเยอะครับ ทั้งแบบไฮบริดทั้งแบบเบนซินนะทยอยเข้ามาเลยนะอย่างคันนั้นก็ไมล์60,000เหมือนกันนะสำหรับ ตัว Civic นะตัว EL ด้วยเครื่อง1,800นะครับใครหารถมือ 2 สักคันครับเพชรยนต์ที่เดียวครบจบอย่างแน่นอน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับคุณจะได้ดูนะ 1.8 e-sport option ปี 19 คันนี้ นะคันนี้ปี 19 นะครับราคาแค่ 429 เองนะแล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว HRV นะครับแล้วก็ New Altis นะ New Altis มีไมล์น้อยสุด 30,000 เดี๋ยวพาไปดูนะครับรวมถึง Altis ที่เป็นแบบไฮบริดและมีปี 20 นะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับไม่รู้รถอยู่ไหนนะ จริงๆมาหาคันนั้นนะว่าจะถ่ายคลิปเดียวอยู่นะครับราคาดีด้วยนะราคาแค่ 479 แต่ได้ปี 20 ไมล์ประมาณ130,000เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ดีกว่า เผื่อใครสนใจนะครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 แท้ๆครับ ภายในจะได้เบาะดำครับ คอนโซลสีดำแล้วเรียบร้อย ไมล์แค่ 135,000 ถ้าเป็นล็อตก่อนไมล์ประมาณเนี้ยเข้ามาขาย 4 489 นะ แต่ตอนนี้ราคาปรับลงมา 10,000 บาทนะ เหลือแค่ 479 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,100 เอง แล้วช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำครับ เริ่มต้นนะเพียงแค่ 2.69 ครับ 4 ปี 5 ปี 2.99 นะ ถ้าเป็น 6 ปี 3.99 7 ปีก็ 3.99 เหมือนกัน แต่ต้องจัด 500,000 นะ ถ้าจัดต่ำกว่า 500,000 ก็จะ 4.49 นะครับ ทุกคันนะครับ เดี๋ยวตรวจรถให้โดยชิคครับนะตรวจบอดี้ภายในบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายใน ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ครับ และโครงสร้างหลักนะใครสนใจทักมาได้เลย มาผมขอเริ่มต้นนะตะกี้ขึ้นรูปไปให้ดูแล้วคันแรก คันที่ 2 คันนี้เลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานครับ เป็นแบบไฮบริดนะ ทะเบียน 7439 นะ 7439 คันนี้ 499 เองอะไฮบริดมิดปี 20 โคตรถูกอะผมบอกเลย ใครหาอัลติสไฮบริดนะครับ ราคาแบบโคตรถูกอะมาจัดคันนี้ได้เลยไฮบริดมิดข้อดีคืออะไร มีกล้องถอยครับ มีจอทัชสกรีนนะเบาะปรับไฟฟ้าแล้วภายในเบาะสีดำเบาะหลังพับได้ครับ ราคาดีทะเบียน 7439 ไมล์160,000พอดีนะไมล์160,000พอดี ราคาดีครับ เพียงแค่ 499,000 เฮ้ยคุณได้ไฮบริดมิดนะ ขับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับ ได้สีดำด้วย เพิ่งเข้ามาใหม่นะ รถยังไม่ล้างเลยนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500ไฮบริดผ่อน 8,500 ครับนะตัวมิดด้วยนะครับ ไม่ได้ตัวเริ่มต้นแบบ entry แต่ตัวเริ่มต้นผมก็มีนะ ไมล์ประมาณนี้แหละ แต่ว่าจะผ่อนอยู่ประมาณ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,300นะแต่ถ้าคุณเอานะผมว่าเอาตัวมิดไปเลยดีกว่านะครับรถสวยน่าใช้ครับอันนี้คือสภาพแรกรับเข้ามาใหม่นะเดี๋ยวรอกุญแจจากพี่เขียวก่อนสำหรับคันนี้นะใครสนใจเดี๋ยวมาเปิดภายในให้ดูนะแต่ย้ำนะราคานะครับผ่อน 8,500 ไมล์ 160,000ครับ 1.8 ไฮบริดมิดนะ 1.8 ไฮบริดมิดใครสนใจคันนี้ติดต่อเข้ามา 0659513374 ครับ Line @pek152 ขอบคุณมากครับพี่เขียวเปิดให้แล้วนะนี่คือแรกรับเข้าใหม่รถนะครับยังไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับนะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนี่มีจอเนาะมีกล้องถอยนะสภาพดีเลยนะคันนี้ไมล์ประมาณ 160,000ครับ ใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยไฮบริดมิดปี 20 เลยแท้ครับเบาะหลังพับได้แอร์หลังมีนะช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วมีที่วางแขนเรียบร้อยนะครับเบาะหลังพับได้แบบ 40-60 แบบนี้เลย นะรถสวยน่าใช้ครับคันนี้ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรนะใครหาไฮบริดสีดำครับมาจัดคันนี้ได้เลยคุ้มค่าแน่นอนนะ อยู่มาไม่เคยเจอนะปี 20 ไฮบริดตัวมิดนะครับราคาแค่ 499 ผ่อน 8,500 ตลอดสัญญานะสนใจมาจัดได้สำหรับคันนี้มาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ครับ ทะเบียน 3910 คันนี้เป็น Altis ครับ 1.8 Sport นะ 1.8 Sport รู้สึกจะเป็นปี 22 นะเดี๋ยวผมขอดู แผ่นเพลทก่อนนะมันมีเข้ามา2คัน ใช่คันนี้ปี 22 นะครับไมล์ประมาณ 110,000 ปี 22 ไมล์ 110,000นะครับได้ปีค่อนข้างจะใหม่เลยนะมีแท่นชาร์จไร้สายครับมี cruise control นะครับแม็ก 17 นะกระจกพับข้างมี blind spot ให้แล้ว นะเบาะหลังพับได้เหมือนกันสเปคคล้ายๆกับตัวพรีเมียมนะในปี 21 22 อ่ะนะคันนี้ครับออกมาใหม่เกือบล้านนะ 989,000 นะค่าสีขาวมุกเพิ่มอีก 10,000เป็น 999 ตีไปล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือ 619 ครับได้ปี 22 ไมล์ 110,000นะไมล์กำลังดีนะครับประมาณ110,000อะไรแบบเนี้ยข้อดีคืออะไรเขาเช็คศูนย์ตอนแสนโลมาแล้วนะเช็คศูนย์ตอนแสนโลเป็นคะแนนใหญ่นะก็ถ้าไปเช็คก็ประมาณโดนมา 6-7 พันนะครับอันนี้เช็คให้แล้วนะคุณประหยัดค่าคะแนนใหญ่ไปแล้วคุณเข้าสู่ครั้งต่อไปประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคันนี้ทะเบียน 3910 ครับคันนี้ไมล์ 110,000 ปี 22 1.8 สปอร์ตสีขาวมุกครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 10,000 กับอีก 300 ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งท้ายคลิปจะพาไปดูอีกคันหนึ่งไมล์ 68,000 แต่ปีเก่ากว่าปีหนึ่งปี 21 นะอีกคันหนึ่งปี 21 ไมล์ 68,000 นะแต่คันนี้ไมล์ 110,000 ใหม่กว่า 1 ปีราคาเท่ากันเลย 619,000 ครับดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น 2.69 เหมือนกันมาดูแคมรี่อีกสักคันคันนี้ 2.5G ปี 20 ครับไมล์ 160,000 นะตัว 2.5G ข้อดีคืออะไรนะครับมันเป็นตัวท็อปของเบนซินได้แม็ก 18 นะได้เกียร์ 8 สปีดครับถ้าเป็น 2.0G เกียร์ 6 สปีดนะอันนี้ได้เกียร์ 8 สปีดมีซันรูฟครับมี cruise control มี paddle shift แล้วเหมาะสำหรับผู้บริหารที่เน้นขับเองครับ นะรถหรูระดับผู้บริหารครับแล้วใครยังไม่อยากไปไฮบริดมาจัดคันนี้ได้ทะเบียนก็สวยจำง่ายนะ 9590 ครับ ป้ายแดงออกมา 1.5 ล้านกว่าๆนะตอนนี้เหลือ 799 ได้ปี 20 รถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์เหมือนกัน คันนี้ฟรีดาวน์นะคุณผ่อนอยู่แค่คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ 13,400 นะได้สีขาวมุกครับได้เครื่อง 2,500 นะอ่ะ3คันแล้วใครสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้นะครับเอามาดูอีกหนึ่งคันดีกว่าคันนี้5880คันนี้ 2.5G ครับเป็นปี19ตะกี้เราเจอปี20เนาะแต่คันนี้ถูกกว่าประมาณ 4-5 หมื่นนะ ราคาอยู่759ครับ759,000ไมล์ 160,000นะคันนี้ไมล์เท่ากันเลยเก่ากว่า1ปีถูกกว่าประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าเองนะทะเบียน5880นะครับ 2.5G ได้สีดำด้วยนะครับรถสวยน่าใช้ครับสนใจมาจัดได้สำหรับคันนี้ นะ 2.5G สีดำ นะถ้าผมใช้เองเนาะถ้าผมเอา Camry เบนซินเนี่ยผมเอา 2.5G ครับนะผมว่ามันขับดีกว่า 2.0G พอสมควรเลยนะฟังก์ชันก็เยอะกว่านะใครสนใจทักมาได้ 0659513374 ครับมาดูคันต่อไปคันนี้ทะเบียน 3844 ครับ Hybrid Entry ราคาประหยัดนะเดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน คันนี้ไมล์ 120,000 ครับ519 519แต่ไมล์มันก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะกำลังดีสีเทาฟ้าครับได้ปี 20 1.8 Hybrid Entry ครับรถประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรแบตเตอรี่ warranty อีก 5 ปีเต็มนะภายในก็เบาะดำคอนโซลดำแต่โฉมนี้มันยังไม่มีจอเนาะสำหรับตัว Entry นะครับยังไม่มีจอกลางนะถ้าคุณอยากได้จอกลางได้กล้องถอยไปเอาตัว Mid นะสีดำตะกี้ก็ถูกนะครับ499นี่ใบปอศูนย์อยู่ครบครับ รถสวยประหยัดน้ำมันนะครับไฮบริดโตโยต้าก็ไม่น่ากลัวนะเขามีมันตั้ง10กว่าปีแล้วอะ14 15 ปีแล้วอะนะที่ขายที่ไทยนะครับอะไหล่ศูนย์นะครับอะไหล่อู่เยอะนะครับ maintenance ไม่ได้แพงนะครับใครสนใจไฮบริดนะเทาฟ้าคันนี้ก็น่าสนใจสีนี้ผมมีอยู่3คัน489ไมล์ 160,000นะแล้วก็คันนี้ไมล์ 120,000จะ519นะคันนี้ผ่อนอยู่ 8,800นะแต่ถ้าคุณอยากได้ไม่ซีเรียสเรื่องไมล์นะเยอะ 40,000 โลนะแต่ราคาประหยัดกว่าประมาณโหเยอะเหมือนกันนะ 30,000นะประหยัดกว่า 30,000 40,000นะครับก็ไปเอาคันนั้นได้นะครับสนใจทักมาได้นะไฮบริดมีเยอะครับติดต่อหาผมมา 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 มาดูคันนี้ดีกว่าเป็นปี 19 ปลายปีจด 20 ครับ Honda Civic 1.8 EL ทะเบียน 4970 ครับนะคันนี้ก็เป็นรถประจำตำแหน่งนะหมดสัญญาเช่าไม่ใช่รถบ้านนะครับ EL ตัวท็อปเครื่อง 1,800 ครับ นะน่าใช้ครับคันนี้ไมล์ 60,000 นะปี 19จด 20 นะครับ19 ปลายปีจด 20 ทะเบียน 4970 นะครับใครสนใจคันนี้มาทักได้นะไมล์ 60,000 ราคา 579,000 ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณเดี๋ยวเปิดทางภายในให้ดูดีกว่าเพิ่งเข้าเลยนะคันนี้ กุญแจนะครับ keyless นะ ถ้าผ่อนนะก็จะอยู่ประมาณ 9,500 นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 นะสำหรับตัว Civic นะครับ Civic EL นะคันนี้นะครับรถสวยน่าใช้ครับเผื่อใครสนใจมาทักได้นะเข้ามาหลายคันนะส่วนคันนี้ครับทะเบียน 4177นะ4177 คันนี้จะเป็น ตัว HRV นะ HRV รู้สึกคันนี้ก็ไม่60,000นะครับ ตะกี้ Civic ไม่60,000เนาะ อันนี้ HRV เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ไม่80,000ขออภัยไม่ใช่60,000ราคา619 ปี21 1.8 EL นะครับ ปี 2021 ไม่84,000นะไม่น้อยนะครับ ได้สีบลอนด์ด้วยตัว EL ด้วย EL ก็ฟังก์ชันครบครับ แค่ไม่มีซันรูฟเหมือนตัว RS เนาะแล้วก็ล้อแม็กคนละลายอ่ะกุญแจน่าจะอยู่หน้ารถ อ่ะกุญแจไม่อยู่ขออภัยนะครับเขาน่าจะเพิ่งกลับมาจาก มารับมาส่งรถเมื่อวานนะครับกุญแจน่าจะอยู่ในห้องช่างอยู่นะเผื่อใครสนใจครับ SUV crossover นะครับคันนี้ใช้ได้นะ619 ผ่อนเท่าอัลติสแต่คันปี 21 22 นู่นเลยนะครับไม่80,000นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ ฟรีดาวจะผ่อนประมาณ 10,000กับอีก300นะ7ปีนะครับได้สีบรอนซ์ครับไม่80,000รถสวยน่าใช้อีก 1 คัน มาส่วนคันนี้ครับอัลติสครับทะเบียน 3800 คันนี้ไม่แค่ 37,000นะ 519,000 ปี 2020 เบาะสีดำคอนโซลสีดำครับ รถสวยน่าใช้อีก 1 คัน นะ519,000 ก็จะผ่อนประมาณ 8,800นะ ไม่37,000นะครับ ได้ 1.6G สีบลอนด์รถประจำตำแหน่งกุญแจสำรองครบกระจกเดิมทุกบานนะคันเนี้ยโคตรคุ้มครับ ใครหาอัลติสไม่น้อยนะ มาจัดคันนี้ได้เลยนะคันนี้ครับ 5826 1.6G ชัวร์นะครับ เลขไมล์ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูดีกว่านะครับอ่ะโฉมแบบนี้ก็มีในสต็อกไม่กี่คันแล้วนะ เข้ามาแล้วก็ไปอ่ะคันนี้ไมล์160,000จำได้อยู่ราคาประมาณ 389นะปีประมาณ 18 19 18.19นะครับไมล์160,000ราคา 389นะฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน6,500เองนะย้ำนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน6,500แล้วผมมีแบบเนี้ยอีกหนึ่งคันอะแต่ไมล์แค่107,000นะสนใจนะคุณทักมาได้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ดีกว่า นะครับหลุดจองมานะคันนี้หลุดจองมา ปีเดียวกันกับคันนี้เลย แต่ไมล์น้อยกว่า 50,000 โล 5-6 หมื่นโลอะราคาเท่ากันครับ 389 ผ่อน 6,500 ขอเครดิตดีนะ ผ่อน 7 ปี ปี 18.19 เหมือนกันนะแต่ไมล์น้อยกว่านะครับ ราคาเท่ากันเลยมาดูคันต่อไป Accord ครับ 1.5 เทอร์โบนะ EL คันนี้ไมล์แค่130,000นะครับ เป็นปี 21 ไปเลย แต่ราคาดีครับ 799 799 ได้เครื่องพันเทอร์โบนะครับ คันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับ รถหรูระดับผู้บริหาร นะ ป้ายแดงก็มี1.5 ล้านกว่าๆตอนนี้ราคาถูกลงเยอะแล้วนะครับ ราคาเหลือแค่ 799 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 13,400นะครับ ได้ Accord ครับนะรถหรูระดับผู้บริหารแบบนี้ แล้วได้สีขาวมุกด้วย ได้ปียังใหม่อยู่เลยอ่ะปี 21นะครับภายในก็หรูหราน่าใช้นะ เบาะมันจะสวยกว่าของค่ายโตโยต้านะเผื่อใครสนใจ Accord ครับ มาจัดคันนี้ได้ไม่ผิดหวังนะการันตีแล้วก็คันนี้ คันนี้รู้สึกว่าไมล์145,000นะไมล์145,000 7875นะคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 429 นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 7,300 7,400 ไม่เกินเนี้ย7,200 7,300นะครับได้เป็น 1.8 ครับ e-sport option รถสวยน่าใช้นะแม็ก17นะครับภายในก็สวยสวยน่าใช้นะครับนี่ นะไมล์140,000นะคันนี้ไมล์140,000นะไม่ใช่145,000ขออภัยคันนี้ราคา449ขออภัยพูดผิดนะมาอีกคันหนึ่งนะมีอีกคันหนึ่งราคาถูกกว่านี้20,000นะใครสนใจ e-sport ทักมาได้นะครับอ่ะคันนี้ ไฮบริด 1.8 ครับไฮบริด Entry ปี 21 ไมล์140,000นะปีมันค่อนข้างจะใหม่นะครับ warranty แบต ปีมัน21อะ warranty แบตมันก็จะเหลือเยอะนะครับเหลืออีกประมาณ 6 ปีเลยอะนะเป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์สภาพดีครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่8,800นะได้ไฮบริดครับประหยัดน้ำมันไปใช้นะเก๋งแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าโตโยต้ามันทนนะครับคุณใช้ยาวๆใช้ลืมอ่ะผมบอกเลยนะโตโยต้าคุณใช้ลืมนะครับมันนั้นถูกดูแล้วสั่งง่ายมาดูคันต่อไปครับคันต่อไปขอดูเป็นคันนี้ 5326นะคันนี้ จะเป็น HRV นะครับสีขาวมุกนะ EL นะปีประมาณ 20ราคารู้สึกจะ579 อะไรประมาณนี้นะเผื่อใครสนใจนะครับ HRV ก็มีอีกหลายคันนะแล้วก็คันนี้ตามที่ผมพูดไปนะช่วงต้นคลิปนะครับไมล์68,000 1.8 สปอร์ตไมล์แค่68,000ครับทะเบียน มี 2 เยอะๆนะ2242นะครับทะเบียน 2242นะคันนี้นะครับไมล์68,000ครับนะตัวเบนซินล้วนครับได้เครื่อง1,800นะ 1.8 สปอร์ต สนใจมาจัดได้สภาพดี สภาพดีไมล์น้อย นะครับใครสนใจคันนี้มาทดลองขับได้นะติดต่อนะถ้าคุณจะเข้ามาหน้าร้านนะครับติดต่อก่อนถึงนะโทรเข้ามาหาผมก่อนนะ0659513374 ไลน์ครับ @pek152 นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปต้อนรับนะแล้วก็พาพี่ๆนะครับเลือกชมรถคันที่น่าสนใจนะคันที่เป็น tier หนึ่งในใจผมอ่ะเดี๋ยวผมพาดูแน่นอนแล้วพาทดลองขับด้วยนะใครสนใจคันนี้619ครับปี21นะตัวสปอร์ตไมล์68,000เองฟรีดาวน์ผ่อน10,000 13,000ประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่คันนี้ดีกว่าแคมรี่ครับหลุดจองมา 2.5 ไฮบริดพรีเมียมครับทะเบียน 5745 ครับรถหรูระดับผู้บริหารป้ายแดง1.8 ล้านเหลือ 899 หายไปครึ่งหนึ่งไมล์70,000นะปี 19 ครับได้ตัวท็อปเลยนะ top option นะครับอันนี้ก็ราคาดีครับผ่อน 15,000 จบ ฟรีดาวน์ครับผ่อนแค่ 15,000 จบเลยนะใครสนใจทักมาได้ครับรถมือ 2 มีเยอะนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ครับสต็อกแน่นๆมากกว่า400 คันนะอัลติสก็50 คันอะแคมรี่ก็30กว่าคันนะครับรุ่นอื่นๆอีกรวมๆกัน Vios เนาะนะรถกระบะรถครอบครัวนะครับมีเยอะมากสนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ